ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆ มาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์ Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้นไทยยูเนียนกรุ๊ปหรือชื่อย่อทางตลาดหุ้นว่า TU ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ TU ธุรกิจกำลังฟื้น แถมอัพไซด์ยังเหลือเพียบ เช้านี้ TU หรือไทยยูเนียนกรุ๊ปปรับตัวขึ้น 1.2% รับงบไตรมาสที่ 1 ของปีนี้ดีกว่าคาด 15% ขณะที่โบรกอัพเป้ายอดขายปีนี้แตะ 1.5 แสนล้านบาท แม้มองกำไรในไตรมาสที่ 2 ยังคงไม่หวือหวา เหตุต้นทุนยังสูงกดดัน แต่ว่าหวังว่าสงครามสงบช่วงไตรมาสที่ 3 จะช่วยลดต้นทุนดันกำไรให้ฟื้นแรงได้ มองหน้าเข้าสะสม ชี้อัพไซด์สูง กำไรฟื้น ปันผลแจ่ม เช้านี้พุ่งสูงสุด 1.2% รับงบโค้งแรกโตเกินคาด ราคาบริษัทหุ้นไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชน หรือ TU ช่วงเช้าวันนี้ ก็คือเป็นวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมานั้น ดีดขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ราคา 16.80 บาท เพิ่มขึ้น 1.2% จากวันทำการก่อนหน้า ก่อนปิดซื้อขายภาคเช้าด้วยราคา 16.70 บาท เพิ่มขึ้น 0.1 บาท หรือ 0.6% มีปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้น 96.28% จาก 5 วันทำการก่อนหน้านี้ สาเหตุที่ทำให้ราคาหุ้น TU เช้านี้ ปรับตัวขึ้นสูงสุด 1.2% เนื่องจากกำลังได้รับเซนติเมนต์เชิงบวก จากการประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 1/65 ที่มีกำไรสุทธิ 1.7 พันล้านบาท แม้จะหดตัว 3% จากปีก่อน แต่กำไรสุทธิระดับดังกล่าวยังดีกว่าที่นักวิเคราะห์ในตลาดคาดการณ์ถึง 15% โบรกอัพเป้ายอดขายปีนี้แตะ 1.5 แสนล้านบาท บทวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทย ระบุว่าได้ปรับประมาณการยอดขายปี 65 ของ TU ขึ้นจากเดิม 5% เป็น 1.5 แสนล้านบาท เติบโตขึ้นถึง 7% จากปีก่อน เพื่อสะท้อนการปรับขึ้นราคาขายสินค้าของ TU และสอดรับกับเป้าหมายใหม่ของบริษัท ทั้งนี้ TU ได้ปรับเป้าหมายการเติบโตของรายได้ปี 65 ขึ้นเป็นเติบโต 6-8% เดิมคาดไว้ที่ 4-5% เท่านั้น หลังยอดขายไตรมาสที่ 1 ของปีนี้สูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 3.67 หมื่นล้านบาท เพิ่มขึ้นถึง 16.5% จากปีก่อน ตามความคาดการณ์ที่เพิ่มขึ้นและปริมาณขาย และราคาที่ปรับสูงขึ้น โบรกคาดกำไรไตรมาส 2 ปี 65 เริ่มกระเตื้อง บริษัทหยวนต้าประเทศไทยมองว่ากำไรสุทธิไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ จะมีแนวโน้มฟื้นตัวขึ้นจากไตรมาสก่อนเล็กน้อย จากการปรับขึ้นราคาขายสินค้าของโอนแบรนด์ราว 5-7% ประกอบกับค่าเงินบาทยังมีทิศทางอ่อนค่าอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำกำไรสูงขึ้น อย่างไรก็ตามมองว่ากำไรสุทธิไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ TU ยังคงชะลอตัวจากปีก่อน เพราะต้นทุนยังมีแนวโน้มอยู่ในระดับที่สูงต่อเนื่อง ขณะที่การปรับขึ้นราคาขายยังไม่สามารถครอบคลุมต้นทุนที่สูงขึ้นได้ทั้งหมด สะท้อนจากราคาปลาทูน่า 25-30% ของต้นทุนขาย เดือนเมษายนที่ผ่านมาอยู่ที่ 1.8 เหรียญต่อตัน ซึ่งยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยของปีก่อนที่อยู่ในระดับ 1.7 เหรียญต่อตัน สอดคล้องกับบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสที่มองว่ากำไรสุทธิไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ TU มีแนวโน้มฟื้นตัวขึ้นจากไตรมาสก่อนเล็กน้อย ตามทิศทางรายได้ที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น เพราะเข้าสู่ฤดูการส่งออกทูน่าและกุ้ง ประกอบกับทิศทางการเงินบาทในช่วงไตรมาสที่ 2 มีแนวโน้มอ่อนค่าลงจากไตรมาสก่อน แต่ยังต้องเผชิญกับต้นทุนวัตถุดิบที่สูงขึ้น อาทิทูน่าและบรรจุภัณฑ์เป็นต้น ลุ้นไตรมาส 3 ปีนี้ต้นทุนลดหนุนกำไรฟื้นแรง บริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสมองว่าภาพการฟื้นตัวผลการดำเนินงานปี 65 ของ TU อาจต้องรอถึงช่วงไตรมาสที่ 3 ถึงจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวอย่างมีนัยสำคัญ เนื่องจากเป็นช่วงไฮซีซั่นของธุรกิจ ประกอบกับการทำสงครามระหว่างประเทศรัสเซียกับยูเครน น่าจะมีทิศทางผ่อนคลายลง ส่งผลให้แรงกดดันด้านต้นทุนที่ TU กำลังเผชิญอยู่ในช่วงต้นปี ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ กูรูชี้ Valuation ปัจจุบันน่าสนใจเข้าสะสม บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทย ระบุว่าราคาหุ้นของไทยยูเนียนกรุ๊ปนั้น ตั้งแต่ต้นปี 65 ปรับตัวลงราว 15% ส่งผลให้ราคาหุ้นณปัจจุบันมีอัพไซด์สูงถึง 32.5% เมื่อเทียบกับราคาเหมาะสมของราคาที่ 22 บาทต่อหุ้น ประกอบกับ TU ยังซื้อขายบน PER 65 ต่ำเพียง 10.9 เท่า ซึ่งเป็นระดับที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มที่ซื้อขายกันในระดับ 14-16 เท่า ทั้งนี้จึงมองว่าที่ระดับราคาหุ้นณปัจจุบันได้สะท้อนปัจจัยลบไปมากพอสมควรแล้ว จึงเป็นโอกาสในการเข้าลงทุนอีกครั้งหนึ่ง เช่นเดียวกันกับบริษัทเอเชียพลัสที่ระบุว่าราคาหุ้นของไทยยูเนียนกรุ๊ปตั้งแต่ต้นปี 65 ปรับตัวลงราว 15% จะมีค่า PER ที่อยู่ในระดับต่ำ จึงมองว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวะที่ดีในการเข้าลงทุนเพื่อรับเงินปันผล ซึ่งคาดว่า TU จะให้ผลตอบแทนเงินปันผล Dividend Yield สูงถึง 4-5% ต่อปีเลยทีเดียว ส่วนใหญ่ก็ยังคงแนะนำซื้อ จากการสำรวจความคิดเห็นของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ยังคงที่จะแนะนำซื้อ เพราะเชื่อมั่นว่ากำไรสุทธิของ TU ในระยะกลางและยาว ยังสามารถกลับมาฟื้นตัวได้อย่างโดดเด่น มีปัจจัยหนุนจากการขยายตัวของธุรกิจ Pet Care and Value Added การฟื้นตัวของผลการดำเนินการ ในเรื่องของ Red Lobster นอกจากนี้ยังมีการผลักดันบริษัทย่อยเข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้น และการเข้าไปลงทุนในธุรกิจใหม่ อาทิเครื่องปรุงรสกับ RBF ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพกับ IP และบรรจุภัณฑ์กับ SFLEX เป็นต้น ราคาหุ้น TU ที่ซื้อขายในปัจจุบันยังมีอัพไซด์เหลือให้นักลงทุนได้ลุ้นอีกถึง 25% เมื่อเทียบกับราคาที่เหมาะสมเฉลี่ยของนักวิเคราะห์ ขณะที่โบรกเกอร์ส่วนใหญ่ยังมองว่าราคาหุ้นณปัจจุบันของ TU ได้สะท้อนปัจจัยลบต่อผลการดำเนินงานปีนี้มามากพอสมควรแล้ว จึงยังคงแนะนำซื้อเพราะเชื่อมั่นว่าผลการดำเนินงานจะสามารถกลับมาฟื้นตัวได้อย่างโดดเด่นในระยะกลางและยาว เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณอัปเดตข่าวหุ้น TU จากสำนักข่าว eFinance ไทย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ